สวนหลังบ้านจ้า สวัสดีจ้า อันนี้ดอกไม้ฝรั่ง พ่อใหญ่ฟีโน่ส่งมาให้ยาย กำลังขึ้น ไก่เยล อันนี้พี่บวน นี่พี่บวนกำลังขึ้น ฝนตกพี่น้อง ผักยายกำลังงาม บักหุ่ง ผักบุ้ง จักปลูกอิหยังแหน่ ผสมผสานไปจ้า เดี๋ยวเห็นอยู่หั่นผักบุ้ง มีผักแป้น เดี๋ยวยายสิพาเดินเบิ่ง อันนี้บักพริกพี่น้อง หว่านทั่วทีป <laughs> ขึ้น หว่านถ้าอ้ายว่าฝนตกก่อนสิมาเอาไปปลูกก่อน บักพริก โหระพาเด้นั่น โหระพา อันนี้ก็ ดอกกุหลาบกำลังแตกยอดใหม่ กำลังแตกยอด ทานตะวัน อันนี้โหระพาเด้อพี่น้อง โหระพา อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่ฝรั่งนี่ติดมานำ อันนี้ก็ไก่เยินกำลังออกหั่น สองหน่อ เห็นบ่พี่น้อง พ้อบักพริก คูณโจโก้อยู่ บักพริก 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 ยายหว่านทั่วทีปแหม อันนี้ก็ผักอีตู่ฝรั่งนี่ เด็ดยอดขึ้น นี่ ผักอีตู่ฝรั่ง ผสมผสาน ยายหายไปหลายมื้อ ยายเฮ็ดบ้านเพิ่มเติมเด้อพี่น้อง เดินสายไฟเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ นี่ ดอกทานตะวัน ยายปลูกบักองุ่น ปลูกบักองุ่น เห็นบ่ คริมสันบ่ ชื่อบักองุ่น องุ่นคริมสัน ยายกำลังทดสอบปลูกอยู่พี่น้อง สั่งบักองุ่นมา Sweet Sapphire Crimson Viking ซั่น อันนี้บักบวบฝรั่ง ซุกินี่ ซุกินี่ฝรั่ง ชมสวนพี่น้อง มากิบยาวๆเลย อันนี้อิหยังก็อ้อมแซบปะติ นี่กำลังงาม อันนี้ผักกาดหิน เนี่ย ต้นผักกาดหิน สะเดาทาวาย สะเดาทาวาย กำลังงามพี่น้องบักองุ่น กำลังแตกยอด บัดดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้หมากแนบ เอาแนวอันของไทยนี่ล่ะ ยายบ่มีแนวอยู่บ้านเฮาก็เลยเอามาจากอันฝรั่งเศสเอามานำพี่น้อง เบิ่งต้นบักพริกแหม ว่าสะออน อ้ายว่าสิเอามาปลูกมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ หลังบ้านเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้พวกเพิ่นปลูกยอด อิหยังก็พวงคามกำลังงาม พวงคาม ต้นพวงคาม กำลังทำความสะอาดบ้านจัดบ้านจัดซองพี่น้อง ทำบุญบ้านมื้อวันที่ 28 เมษา เบิ่ง ต้นบักม่วง เบิ่ง ดอกไม้กำลังเป็นดอก อันนั้นต้นมะกอกพี่น้อง มะกอก น้ำมะกอก ต้นบักฮุ่งก็มีเด้พี่น้องเบิ่ง นี่ ต้นบักฮุ่ง เมื่อวานเพิ่นมาขอ 10 ต้นบักฮุ่งไปปลูก ทานตะวัน เห็นบ่ พวงคามแหมงามงามพี่น้องเบิ่ง บักพริก เด็ดยอดบ่พวกบักฮุ่ง บักพริก งามงามเบิ่ง โอ้ยเนาะ พวกทานตะวันกำลังงาม ต้นมะกอก มะกอก อิหยังเพิ่นเอิ้น บ่แม่นมะกอกป่าเด้ มะกอกบ้านเฮาแหม มะกอกบ้าน โหระพา สะออนพี่น้อง ทางนี้แม่นหยัง <laughs> ทางนี้ก็หลายอย่างอยู่ อันนี้ผักบุ้งขาว เห็นบ่ เนี่ย ดอกแคป่าพี่น้อง นี่ ย่าใส่ถุงไว้ ถ้าเอาใส่สวนพุ้น ดอกแคป่า แคป่า นี่หม่องนี่ เห็นบ่หม่องหั้นก็หม่องล้างถ้วยยาย คลิปนี้อาจสิยาวแหน่พี่น้อง เบิ่งยาวๆเด้อ นานๆพ้อกัน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่ง โหระพาแหม โหระพา อันนี้ก็ผักบุ้ง เห็นบ่ ปลูกได้จักมื้อ บ่แม่นพอ 20 มื้อไป ผักบุ้ง ไปหั้นก็ผักแป้น ไปหั้นก็ผักหอมแบง หอมแบง อันนั้นก็บัวหอม หอมเลย อันนั้นหม่องเพิ่นยืนอยู่พู้น กูต้นมะขามที่เห็นคนยืน อันนั้นเป็นหนทางเด้พี่น้อง หนทางรอบบ้าน นั่น หนทาง อันนี้ก็กำลังขึ้น อันนี้แม่นไวมะละกา บักองุ่นไวมะละกา ยายสั่งมาอีกสองต้นพี่น้อง กับตอป่า สวีทเซฟไฟ ยายสั่งสวีทเซฟไฟกับไวกิ้ง องุ่น แล้วก็ตอพันธุ์องุ่นป่า เพิ่นแถมให้ยายว่าซั่น ยายขอซื้อเพิ่น เพิ่นแถมให้ยายสองต้น มื้อวันที่ 26 เพิ่นนี่ส่งมาให้ยาย นี่ ดอกต้นแคป่า แม่นหยังน้อนี่ดำๆ เพลี้ยบ่ เดี๋ยวสิจัดการเพลี้ย <laughs> จัดการเพลี้ย แมลงพุ้นน่ะ เพลี้ยลงพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดการมื้อนี้ล่ะ เชฟวิน 85 เด้ยายใส่ มา อันเพิ่นบอก ถ้าเฮาบ่ฮู้หยังเพิ่นก็บอกเฮา กำจัดแมงแมลง เบี้ยมะเขือพี่น้อง เบี้ยมะเขือนี่เห็นบ่ กำลังขึ้น เบี้ยมะเขือคืน กำลังขึ้นเด้ ปลูกผสมผสาน ผักไส่ก็มี ผักไส่ ผักไส่ ผักกาดหินนี่พี่น้อง โหระพา ผักอีตู่ อันนี้สิเป็นอันมะเขือเทศ เขือเทศ ลูกยาวๆแหลมๆแหมพี่น้อง มะเขือเทศสลัดแหม ยายหว่านทั่วทีปก็ขึ้น เบิ่ง อันนี้เป็น พุ้นน่ะเบิ่ง มดกินน่ะ เพลี้ย เดี๋ยวยายสิเอามาฉีด อันบักพร้าวเตี้ย บักพร้าวน้ำหอมเตี้ย มื้อนั้นยายเอาเกลือ บ่ได้เอาปุ๋ยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเอาเกลือ เกลือเลี้ยงมะพร้าว ยายเว้ามากก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ทานตะวันกำลังเป็นจุ่มๆอยู่ อันนี้ข่า ข่าลิง ข่าอ่อน อันนี้ต้นบักเขือ ต้นบักเขือ ต้นบักแข้งเนาะ บ่ทันได้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบ่ สิเอาให้พี่น้องเบิ่ง ยายอยากได้ต้นผักขี้เหล็กขาว ขี้เหล็กบ้านเฮาเบิ่ง หั่น เห็นบ่ เพิ่นเป็น ยายเอากิ่งมาเสียบซื่อก็ติดอีหลีเนาะ เบิ่งดอกไม้ นี่ล่ะต้นดอกไม้ <laughs> บักฮุ่งเตี้ย มะละกอเตี้ย อันนี้ส้มโอ ส้มโออีหยังเกาะ สายน้ำผึ้งหรือส้มโออีหยังเนาะ ลืมชื่อพี่น้อง ส้มโอ อันนี้แม่นเพิ่นเอิ้นอีหยังบุ ลืม เพิ่นสิเป็นหมากดำๆ อะ รกอากลากอยู่ เพิ่นเป็นนำต้นมันเด้ จากมาเลเซียหรือจากประเทศอีหยังบุ ยายเอามาปลูกเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ลูกอันดำๆ แหม เบิ่ง อันนี้หญ้าเอ็นยืดตัวผู้พี่น้องนี่ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ นี่ เอ็นยืดตัวผู้ อันนี้ก็ผักบุ้งขาวเด้พี่น้อง ยอดขาวๆ น่ะ เห็นบ่ ยอดผักบุ้ง อันนี้สิเห็นบ่ ผักบุ้งนาเฮา ยายเอามาปลูก พุ้นน่ะ กินก็บ่ทันพี่น้องเบิ่ง ผักบุ้งนาแหม ยายเอามาปลูกไว้ห้องน้ำ อันนี้สิเป็นสะระแหน่อิหยัง บ่แม่นสะระแหน่ พวกแมงบุ้งกำลังลง เดี๋ยวสิจัดการมาฉีดกันนะ เซฟวิน 85 นี่ล่ะ พวกกำลังลงแมง แมงกำลังลง ผักบุ้ง ผักบุ้ง มันสิยาวไปบ่พี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้ฝรั่งนี่กำลังขึ้น อันนี้ต้นเห็นบ่ ปลูกหม่องลับๆ แคป่าฝรั่งนี่กำลังขึ้น แคป่า อันนี้ก็บักมี่เห็นบ่ ถืกปุ๋ยกำลังโป่งยอด บักมี่ โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย ถืกปุ๋ยเบิ่ง ถืกปุ๋ย นั่นเห็นบ่ ยายสิให้เบิ่ง แคป่า นี่ แคป่าต้นใหญ่แล้วพี่น้อง แคป่า พุ้นน่ะเห็นบ่ ผักไส้ยาย ผักไส้เฮ็ดเอเล่อยู่ ยายย้านมันกิบยาว เบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเฮาแหม ผักบุ้งนาเด้ ยายเอามาปลูก นี่ อันเอ็นยืดตัวผู้ อันนี้บักสีดา ยายฟ้าวถ่ายเกิน ย้านมันยาว อันนี้ผักหอมแบง ผักแป้น เห็นบ่ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ยายปลูก ดอกไม้กำลังออก คนมักปลูกเนาะพี่น้องเนาะ คนมักปลูก คนชอบปลูก ผักกาดหินนี่พี่น้อง ผักกาดหิน บักแตงกำลังเป็นลูก อันนี้ต้นบักสีดา สีดากิมจู ต้นเดียว ทานตะวันกำลังเป็นหมากนาว สะออน สะออน เบิ่งผักไส่ หมากไส่ มะระพี่น้อง มีผักไส่น้อย ผักไส่ใหญ่ พุ้นน่ะ เบิ่ง อันนี้ใบมะกรูด ยายสิถ่ายไวๆ ยายย้านคลิปยาวพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ หลังบ้าน ผสมผสาน ผักอีตู่ บักแหนบ บักหุ่ง เห็นบ่ ผักมะระ เห็นบ่ อันนั้นก็บักม่วง บักม่วงมัน บักม่วงเขียวเสวย บ่แม่นของยายดอกหวา แต่หิวๆ ก็ซอยกินได้พี่น้อง <laughs> อยู่นายายก็หลายอยู่บักม่วง อันนี้สิแม่นผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นหนานหนึ่ง อันนั้นผักบุ้ง เบิ่งยายปลูก พวกป่ามะระผักไส่ ถืกปุ๋ยฝนตกใส่กำลังงามพี่น้อง อันนี้ก็หมากแข้ง เห็นบ่ หมากแข้ง หมากแข้ง ต้นเดียว อันนี้บักขี้เคียใหญ่ฝรั่งนี่ เขือเทศใหญ่ นี่ผักแป้น ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคนจ้า สวนผักหลังบ้าน ดอกไม้กำลังออก ดอกไม้กำลังออก หวัดดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้า